เทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนา การแสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ที่วัดป่าประชาบำรุงประจำปี 2563 ค่ะ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2563 เวลา 8:30 น.ที่ศาลาการพระราชวรยานอนุสรณ์วัดป่าประชาบำรุงเทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนา การแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา วัดป่าประชาบำรุงประจำปี 2563 ค่ะ เพื่อเป็นการปลูกฝังความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เสริมสร้างความรู้ด้านศาสนศึกษาแก่พุทธศาสนิกชน เยาวชน นักเรียน นิสิต นักศึกษานะคะ โดยผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย หน่วยงานส่วนราชการ วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม ชลประทานมหาสารคาม ธนาคารกรุงเทพสาขามหาสารคาม สถานีไฟฟ้าย่อยจังหวัดมหาสารคาม ชุมสายโทรศัพท์จังหวัดมหาสารคาม ร้านอาหารแผ่นดินทอง ชุมชนประชาบำรุง และชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม และนอกเขตเทศบาลร่วมกิจกรรมจำนวนมากค่ะ สืบเนื่องจากพุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคาม เทศบาลเมืองมหาสารคาม สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ได้ร่วมกันจัดโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนา หรือกิจกรรมฟังเทศน์ระหว่างพรรษาประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 11 กรกฎาคม 2563 ถึงวันที่ 27 กันยายน 2563 ใน 31 วัดเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามและอำเภอใกล้เคียงนะคะ เพื่อเป็นการปลูกฝังความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เสริมสร้างความรู้ด้านการศาสนศึกษาแก่พุทธศาสนิกชน เยาวชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา สามารถนำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติในการดำรงชีวิต เพื่อจะนำไปสู่ความสงบร่มเย็นของสังคม ซึ่งมีกิจกรรมประกอบด้วยตัวแทนพุทธศาสนิกชน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สวดสรพัญญะ และในขณะที่จุดธูปเทียนชาวคุ้มได้สวดสรพัญญะ เสร็จแล้วพิธีกรนำสวดมนต์ไหว้พระแปล นำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ผู้ร่วมพิธีอาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล พระสงฆ์นำปฏิบัติสมาธิเจริญจิตภาวนา จากนั้นตัวแทนพุทธศาสนิกชนได้จุดเทียนส่องธรรม พุทธศาสนิกชนอาราธนาธรรม พร้อมคำแปล และในการแสดงพระธรรมเทศนา มีพระเทพวัชราภรณ์เจ้าอาวาสวัดป่าประชาบำรุง เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา หัวข้อธรรมคือ คนที่เล่าเรียนน้อย ย่อมแก่เหมือนโคถึก เนื้อหนังของเขาย่อมพัฒนาแต่ปัญญาไม่พัฒนา เสร็จแล้วพิธีกรนำสวดสาธุการ แจ้งรายนามผู้บริจาค โอกาสนี้นะคะผู้จัดทำโครงการได้กล่าวแสดงความขอบคุณ และเนื่องจากห่วงการเฝ้าระวัง ยับยั้งการระบาดของโควิด -19 กิจกรรมในครั้งนี้ได้มีการจัดระเบียบโรงทาน โดยอสม.คัดกรอง วัดอุณหภูมิ รณรงค์ในการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย จัดตั้งเจลล้างมือ และจัดเก้าอี้โดยรักษาระยะห่าง เพื่อเป็นการเฝ้าระวังตามมาตรการความปลอดภัยค่ะ